สวัสดีครับ วันนี้ผมมีทุนห้าร้อยนะครับ มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับผม มาดูกันนะผมว่าผมจะได้หรือบวกหรือหรือเสียหรือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะผมเออเรามาดูกันนะผม ผมก็ไม่ได้เล่นมา สองวันนะครับ วันนั้นบวกไป บวกไปเท่าไหร่วะ สองหมื่นครับ ฝากเข้าไปสองพันได้สองหมื่นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เยอะกว่านี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวหัวร้อนก่อนวันนี้เราต้องเริ่ม bet ที่ bet สิบก่อนนะครับ อ่า ผมไม่กดมือครับผม ถ้ากดมือไม่ใช่ผมนะครับ ต้องอย่างนี้ อ่า มา มาหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เราต้อง ต้องเชียร์มันด้วยนะครับ มา เรื่อยๆครับ วันนี้จะได้หรือเสียหรืออะไรไม่รู้นะผม อัดให้เพื่อนๆดู อยากจะอัดให้เพื่อนๆดูทุกวันนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยมีตังค์ครับ <laughs> ผมไม่ค่อยมีตังค์ครับเพราะว่าผม ผมใช้เงินผมเล่นเองนะครับ แล้วก็เว็บ เว็บก็เป็นเว็บอื่นนะครับ ที่เพื่อนๆแนะนำมาแหละครับผม เห็นเขาได้ผมก็เลยเล่นตามนะครับ ไม่ได้โฆษณาเว็บไม่ได้อะไรเลยนะครับ เออ เรื่อยๆ เรื่อยๆให้หน่อย เรื่อยๆให้หน่อย อย่าเพิ่งไป โห ทุนห้าร้อยนะ มาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ หมดก็หมดนะครับ ได้ก็ได้นะครับ ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ อ่า มันผมนี่ตื่นมาอัดคลิปเลยนะครับ เพื่อพวกเพื่อนๆเลยนะครับผม ปกติไม่ตื่นนะครับ ปกติตื่นอีกทีก็ประมาณตีสี่นะครับ ตีสี่ตีห้านะครับ อ่า วัยรุ่นแบบ นอนทั้งวันทั้งคืนนะครับ มีคนถามว่าไม่ทำงานเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับผม นี่คืองานผมครับ แต่ผมก็เล่นบ้าง ก็ทำงานจริงๆบ้างนะครับ แต่นี่คือเวลาว่างเวลาเพิ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบอยากเล่น หารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอได้นะครับ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราจะเสียเราก็หยุดเล่นก่อนครับ นี่ถ้าเหลือหนึ่งร้อยนะ ถ้าผมยังไม่แตก ถ้าผมเล่นต่ำเล่นจนเหลือหนึ่งร้อยผมก็จะพักก่อนนะครับ เหลือไว้หนึ่งร้อยนะครับ แสดงว่าวันนี้จะไม่เข้าเลย ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นที่เราต้องเล่นให้หมดนะครับ อ่า เปลี่ยนเป็นกดมือบ้าง ถ้าซื้อฟรีจะเท่าไหร่วะ ลองซื้อดูดีกว่า สักรอบหนึ่ง เออ ลองซื้อดูดีกว่า เผื่อเข้า เผื่อเข้าเพื่อน เผื่อเข้า เบ็ดสาม อ่า เก็บตัวคูณ เก็บตัวคูณมา เก็บตัวคูณไว้ เก็บตัวคูณไว้ แล้วค่อยมาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ อืม สวย สวย เข้าซ้ำไหม เข้าซ้ำไหม โอ้โห ไม่ซ้ำนะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ จะได้ไหม เอ้า เอ้า อะไรเนี่ย โอ้อยากเข้าก็เข้าเถอะ ถ้าอยากจะเข้าอ่ะ เออ ถ้าอยากจะให้ก็มาเถอะ โอ้โห ผ่านไป หน้าตาเฉยเลย เอ้า อะไรกันครับเนี่ย ถ้าจะให้เข้าก็ให้เข้าเถอะครับ ให้เข้าเถอะครับ เออ ให้เข้าหน่อย รอบที่สามแล้วนะครับผม โอ้โห โอ้โห เลื่อนลงต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ อือหือ โอ้ซื้อฟรีสองร้อยยี่สิบห้า free spin มา โอเคนะครับผม ขาดทุนนะครับ อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับผม เผื่อเข้านะครับ อ่า อ่า นึกว่าเข้าสิบสองตัวเมื่อกี้ ซื้อฟรีรอบนี้ถ้าถ้าไม่แตกหรือแตกน้อยอะไร ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆ ผมจะไม่เล่นให้หมดนะครับ ว่าต้องเก็บไว้เล่นวันอื่นด้วยนะครับ วันนี้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ดิครับ <laughs> วันนี้เสียนะครับเพื่อนๆ วันนี้เสียครับ อืม สิบหกแล้วนะ สิบแปดแล้วนะ เงียบเงียบเงียบโอ้โห อุตส่าห์เงียบให้นะเนี่ย อุตส่าห์เงียบแบบ เผื่อจะเข้าวะเนี่ย ยี่สิบสองแล้วเฮ้ย มารอบสุดท้ายให้หน่อย ยี่สิบหก เออ เอ อีก โอ้โห มาน้อย มาน้อย มาน้อยแต่มานะนะครับ ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้กำไรอยู่นะครับ ได้ขึ้นมาสี่ร้อยอยู่นะครับ อ่า อีกรอบครับ เป็นสูตรนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวล้างหน้าไปทีนึงนะครับ ล้างหน้าไปทีนึงนะครับ อ่า สองทีแล้วกัน สองที เดี๋ยวซื้อฟรีอีกรอบหนึ่งครับ ถ้ามาก็ไปต่อครับ ถ้าไม่มาก็น่าจะหยุดนะครับ อ่า เก็ อืม เบ็ดห้าเลยครับเพื่อน สู้ชีวิตมากผม โอ้ทุนห้าร้อย มา ตัวคูณมาอีกแปด สิบ สิบสองแล้ว มา อืม อืม มา มา ยังไง โห เป็นสูตร เป็นสูตรล้างหน้าอยู่แล้ว ตายตัว อ่า ถึงพันหนึ่งถอนเลยครับผม ถึงพันหนึ่งถอนเลยครับ ไม่เล่นต่อเลยครับ อ่า ตัวแพงเข้าดีครับ ตัวแพงเข้าดีนะครับเพื่อนๆอ่ะจะพันจริงๆนี่หว่า เฮ้ย รอบสุดท้ายอะ จุกๆให้หน่อย โอ้โห ไม่ได้นะครับ อ่า ถือว่าได้กำไรอยู่นะผมเพื่อน อ่า ได้วันละแค่นี้ก็เป็นไงครับ ได้วันละแค่นี้ก็ก็พอนะครับเพื่อนๆ เออ เดี๋ยวผมกลับมาเล่นใหม่ครับ แค่นี้ผมก็ถอนเอาทุนผมออกละห้าร้อยผมค่อยกลับมาเล่นใหม่สี่ร้อยโอเคไหมครับผม อ่าสำหรับวันนี้มามีทริคเล็กๆน้อยๆให้เล่นให้ดู แค่นี้นะครับผมเพื่อน
กำลังไปนะฉันโคตรหวังดีกับ